สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการที่ยังไม่ตั้งชื่ออีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการสร้าง วิหารเทพเจ้ากันนะครับ สิ่งแรกที่จำเป็นที่สุดในการสร้างก็คือหินอ่อนนะครับ หินอ่อนจะเป็นอย่างนี้ครับ อยู่บนพื้นเป็นสีขาวๆเราเราเราต้องสร้างโรงโรงโม่หินนะครับ แล้วก็กันแตกครับกองซ่อมบำรุง ก็จะมีคนออกไปขุดนะครับ เราก็ต้อง เตรียมที่วางไว้ด้วย จากนั้นก็รอครับ ก็จะขุดแล้วก็ แกะสักพัก ก็จะมีคนเอาไปวาง
Worship me, Queen Hera, and you'll never have to fear my husband.
ครับ อันนี้ที่ที่เราจะลองสร้างก็คือ เทพเจ้าเฮดนะครับ หรือเฮเดส หรือเฮดี้
Worship me,
เรียกอะไรก็เรียกไปครับ
Queen Hera, and you'll never have to fear my husband.
เมื่อสร้างเสร็จ ขั้นต่อไปเราต้องการนี่ครับ ไอ้สมาคมผู้เชี่ยวชาญศิลปะเพื่อ ทำการก่อสร้าง และอย่าลืมกองซ่อมบำรุงเหมือนเดิมครับ
Worship me, and I will bring sweetness to your life.
พอเขาก็จะเอาหินอ่อนมาส่งแล้วก็ปูพื้นไปเรื่อยๆ
Worship me, and I will bring sweetness to your life.
ยิ่งเยอะก็ยิ่งเร็วนะ ครับ แต่ว่ามีอันตรายอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้โรงนี้มันใช้คนเยอะมันพิเศษ เพราะฉะนั้นก็ระวังคนงานไม่พอด้วยนะครับ ถ้าคนงานไม่พอ มันก็จะไม่ทำงานครับ มันก็จะถามหา คนช่วยครับ ไปแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ปูพื้น เรียบร้อยครับ ต่อไปเป็นการสร้างตัววิหาร
Worship me,
สังเกตว่าคน งานไม่ทำต่อ
and I will bring sweetness to your life.
ที่ขวาเลยครับ ต้องการไม้นะครับ เราก็ สร้างโรงเลื่อยไม้ ก็จะมีคนออกไปเหมือนเดิมครับ เราก็เตรียมที่วางไว้เหมือนเดิม รอสักครู่ครับไม้แป๊บเดียวครับ เพราะพอมีคนเอาไปวางก็จะมีคนเอาไปส่ง
Worship me, and I will bring sweetness to your life.
แล้วก็สร้างไปเรื่อยๆ สังเกตว่าสองคนนี้ยืนรออยู่นะครับก็คือเขารอจะวางรูปแกะสลักครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่มีครับ วิธีการสร้างก็คือ
Worship me,
ต้องมีทองแดงนะครับ
and I will bring sweetness to your life.
ทองแดง จะอยู่กับโขดหินนะครับจะเป็นสีส้มถ้าไม่มีก็ต้องซื้อหรือขอนะครับแต่ตอนนี้มีครับเราก็ สร้างโรงหลอมไป แล้วก็โรงแกะสลักนะครับ แล้วก็รอครับ พอทองแดงได้ครบก็จะมาส่งที่โรงแกะสลัก โรงแกะสลักก็จะทำการสร้างครับ เสร็จแล้วก็ เอามาส่งครับแล้วก็เอาไปต่อ
Worship me, and I will bring sweetness to your life.
และขั้นสุดท้ายครับก็คือ แท่นบูชาใช้หินอ่อนสี่ก้อน ปั๊บเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับแท่นบูชาเทพเจ้า ไม่ยากนะครับแต่ว่าแท่นบูชาเทพเจ้านี้ จะมีการบูชายัญเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
Worship me, and I will bring sweetness to your life.
เดี๋ยวนะครับหาคน บูชายัญก่อน จะมี คน ชุดสีขาวนะครับเดินออกไปจาก วิหาร เขาจะเล็งที่สัตว์ของเราเป็นอย่างแรก แล้วเขาจะจับสัตว์เรามาฆ่าบูชายัญนะครับซึ่งสัตว์เราเกิดใหม่ไม่ได้นะครับต้องคอยไปเช็ค แล้วก็ปล่อยลงไปเรื่อยๆ กรณีที่ไม่มีสัตว์นะครับ เขาจะเอาอาหารแทนซึ่งเราผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลือก บังคับได้หรือเปล่านะผมก็หาที่ไม่เจอแต่ผมก็ปล่อยเข้าไป เขาก็จะเอาสัตว์เราไปเรื่อยๆ บูชายัญ ก็จบลงไปครับกับบทที่สองการสร้างวิหารพระเจ้าครับ ขอให้โชคดีครับ มีความสนุกกับการเล่นครับ นี่ครับ
What other god can offer you
คนบูชายัญหน้าตาอย่างนี้นะครับ เขาจะไปอุ้มสัตว์เรามาครับ ตอนนี้ไม่แกะมันก็ไปอุ้มแกะครับ